จบสถิติไร้พ่าย 36 นัด เมสซี่ชี้ 3 สาเหตุ อาร์เจนตินาแพ้ซาอุดีอาระเบีย ในศึกฟุตบอลโลก 2022 นัดแรก ไร้ข้อแก้ตัว ลีโอเนล เมสซี่ ยอมรับความปราชัย เผย 3 ปัจจัย ที่ทำให้อาร์เจนตินาแพ้ซาอุดีอาระเบีย พร้อมเสียสถิติไร้พ่าย 36 นัด เมื่อวันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ลีโอเนล เมสซี่ ยอดดาวเตะ และกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา ทีมอันดับ 3 ของโลก ให้สัมภาษณ์ผ่านทางทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของทัพฟ้าขาว หลังพลาดท่าพ่ายให้กับทีมชาติซาอุดีอาระเบีย ทีมอันดับ 51 ของโลก ไปแบบพลิกความคาดหมาย 1-2 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่มนัดแรก กลุ่ม B เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ความปราชัยในเกมนี้ทำให้อาร์เจนตินาหยุดสถิติไร้พ่ายติดต่อกันเอาไว้ที่ 36 นัด พลาดโอกาสแซงหน้าทีมชาติอิตาลี เจ้าของสถิติสูงสุด 37 นัด ขณะที่ซาอุดีอาระเบียเก็บ 3 แต้มแรก มีลุ้นเข้ารอบ 16 ทีม เป็นครั้งที่ 2 นับตั้งแต่ปี 1994 จากการเข้าร่วมฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในครั้งนี้เป็นสมัยที่ 6 ด้านเมสซี่วัย 35 ปี ผู้ยิงจุดโทษขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 10 ก่อนโดนยิงแซง 2 ลูกในครึ่งหลัง เผยถึง 3 สาเหตุสำคัญที่ทำให้อาร์เจนตินาแพ้ซาอุดีอาระเบีย ว่าเรารู้ว่าซาอุดีอาระเบียเป็นทีมที่มีผู้เล่นดี เคลื่อนบอลได้ดี และขยับลายผู้เล่นขึ้นมาสูงมาก เราเองก็พยายามหาทางเอาชนะให้ได้ แต่เราควรเร่งสปีดเกมให้เร็วกว่านี้อีกเล็กน้อย นอกจากนี้เมสซี่ที่พลาดโอกาสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในการแข่งขันครั้งสุดท้ายในอาชีพค้าแข้งยังพูดถึงความพ่ายแพ้ในเกมนี้ว่าไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือทีมที่แข็งแกร่ง และพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้ว มันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่เจอมานานมาก ไม่แพ้ใครมา 36 นัดติดต่อกัน แต่ตอนนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่านี่คือทีมที่แท้จริง มันเป็นความผิดหวังอย่างมากสำหรับทุกคน เราไม่ได้คาดหวังว่าจะเริ่มต้นแบบนี้ สิ่งต่างๆเกิดขึ้นด้วยเหตุผล เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง เราจะชนะหรือไม่นั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรา เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเป็น เราต้องคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ทั้งนี้อาร์เจนตินายังเหลือโปรแกรมอีก 2 นัดในกลุ่ม C ที่จะพบกับเม็กซิโกในวันที่ 26 พฤศจิกายน และโปแลนด์ในวันที่ 30 พฤศจิกายน